ครับผมวันนี้ก็สนุกมากครับ สนุกมากแล้วก็มาได้มารับประทานอาหารที่เดอะล็อกใช่ไหมเดอะล็อกชาบูนะก็
แค่มองตาก็เข้าใจ
มีความสุขครับนะขอบคุณมากครับ ที่อีซูซุจัด
เนิ่นนานแล้วที่มีเธอ
มาให้ร่วมครับผมขอบคุณมากครับ
กับฉัน
ก็
ผูกพันจนเหมือนเพื่อนที่ไว้ใจกันเสมอมา
แนะนำให้มาร่วมกิจกรรมนะครับอีซูซุแจกของรางวัลที่ดีที่สุดครับและก็อยากให้มาร่วมสนุกกันนะครับ และจะบอกว่า
เราผ่านอะไรมาด้วยกัน
คุ้มครับอีซูซุ
ปลื้มใจ
ไม่ว่า
ที่ได้มาร่วมงานด้วยจ้ะ
น้ำตา วันที่เธอนั้นมีความสุข อีซูซุสุขยิ่งกว่า ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อีซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ
จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า อิซูซุขอเป็นพลังที่พา เธอไปถึงฝัน ล้อหมุน